สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติเชตาวเนอนาถปิณฑิกัสสะ อาราเมตัตระโคภควาภิกขุอามันเตสีภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจา เมตตายภิกขเวเจโตยมุติยาอาเสวิตายภาวิตายพหุรีกตายะ ยานิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารัทายะเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขากตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินปาปะกัง สุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินัสสะ อัคคิวาวิสังวาสัทธังวากามติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขาวันโนวิปัสสิทติ อาสัมมุลโหการังกโรติอุตริงอปติวิชันโตพัมหมาโรกุปโคโหติ เมตตายภิกขเวเจโตมุติยาอาเสวิตายภาวิตายพหุรีกตายะ ยานิกตายวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารัทายะอิเมเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขาอธิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตมุติ อธิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตมุติอธิทิสาภรณาเมตตาเจโตมุติกติหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตมุติกติหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตมุติกติหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตมุติ ปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตมุติสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณา เมตตาเจโตมุติทัสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตมุติกตเมหิปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตมุติ สัพเพสัตตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพปานาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพภูตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพปุคลาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุ สัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุติ อิเมหิปัญจหากาเรหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตมุติกตเมหิสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตมุติ สัพเพอิทิโยเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุ สัพเพปุริสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพอริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุ สัพเพอนาริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพเทวาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุ สัพเพมนุสสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพวินิปปติกาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุติ อิเมหิสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตาเมหิทัสสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรติมายทิสายาสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายทิสายาสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายทิสายาสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายาสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาอนุทิสายาสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายาสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายาสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายา สัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายทิสายาสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายทิสายาปานาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายทิสายาปานาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายทิสายาปานาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายาปานาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายาปานาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปานาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายาปานาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาปานาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายทิสายาปานาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายทิสายาปานาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายทิสายาภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายทิสายาภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายทิสายาภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายทิสายาภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาอนุทิสายาภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายาทิสายภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพวรติมายทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวรติมายาอนุทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายะ อัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพะปุรติมายทิสายะอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปัจฉิมายทิสายะอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาอุตรายาทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพพาทาขินายาทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพพาปุรติมายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพพาเหติมายาทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพพาอุปาริมายาทิสายาอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปรติมายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปรติมายาอนุทิสายาปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายาปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุปุรติมายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาอนุทิสายาอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปรติมายาทิสายะอนัตยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปนิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะอนัตยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปนิหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายะอนัตยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปนิหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะอนัตยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปนิหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายะอนัตยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปนิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะอนัตยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปนิหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนัตยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปนิหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายะอนัตยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปนิหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายะอนัตยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปนิหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายะอนัตยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปนิหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายะเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายมนุสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายมนุสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายมนุสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายมนุสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายมนุสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายมนุสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายมนุสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายมนุสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายมนุสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายมนุสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุรถิมายาทิสายวินิปาติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายวินิปาติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายวินิปาติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายวินิปาติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปุรถิมายาอนุทิสายวินิปาติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายวินิปาติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายวินิปาติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายวินิปาติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายวินิปาติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายวินิปาติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุติ อิเมหิทัสสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตยมุติสัพเพสังสัตตานังปีละนังวัจเจตวาอภิรณายาอุปคาตังวัจเจตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัจเจตวาอาสันตาเปนะปริยาทานังวัจเจตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัจเจตวาอวิเหสายาสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุกิตตาติเมหิอัตหากาเรหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตายติติเจโตสัพพะพยาปาทะปริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตยมุตติจาติเมตตาเจโตยมุตติเมตตาพัมหมวิหารภาวนานิธิตาสาธุ